ของกินเพียบทุกคน ได้เท่านี้แล้วทุกคน <laughs> สองร้อยบาทเรายังใช้ไม่คุ้มเลยนะทุกคน ตลาดนัดวันศุกร์ครับผมอันนี้เราจะข้ามไปยังอำเภอจอมทองเลยครับผม แต่แต่ไม่ไกลนะทุกคน แค่ประมาณ สามสี่กิโลได้ครับผม ไปครับผม เดินทางไปตลาดนัดกันครับผม ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม ไปครับผมไปตลาดนัดกันครับ ขออนุญาตนะ เป็นผ้าปิดป่าทุกคน แมสอะ โอ้ย ขออนุญาตขับรถก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยครับผม ถึงแล้วผมทุกคน ตลาดนัดวันศุกร์ครับผม อือ พ่อค้าแม่ค้ากำลังคึกคักกันเลยทุกคน ไปครับผม เราเราเหลืองประมาณตอนนี้ร้อยห้าสิบบาทครับผม หลังจากที่เราไปช็อป ตลาดฮอดนะผมตอนนี้เราก็มาอยู่ ตลาดนัดวันศุกร์ครับผม ที่อำเภอจอมทองครับผม มาดูว่า เราจะได้อะไรบ้าง โอ้ข้าวแป้งทุกคน ไปครับผมเดินตลาดกันไปเรื่อยๆครับผม ตลาดนัดวันศุกร์ก็บอกอำเภอจอมทอง เราได้อะไรบ้างตอนนี้เรามีงบเพียงแค่ ร้อยห้าสิบบาทเองทุกคน พ่อค้าแม่ค้ากำลังมา คนซื้อคนขายก็กำลังมาทุกคน องุ่นครับผม
โลเจ็ดสิบบาท
องุ่นกิโลเจ็ดสิบบาทครับผม น้องๆเขาก็หิว หิวอ่ะ กินมาม่า <laughs> ไปครับผมเดินทางกันไป อื้อหือ ไส้กรอกข้าว ตอนนี้รถกำลังพลุกพล่านกันเลยทุกคน ไปครับผม อ่าบางเจ้ากำลังตั้งเต็นท์ขายของครับผม ปกติเราต้องมาตอนเช้านะ เช้ากว่านี้หน่อย อืม
น้องก็มาขายดอกของเดียว
ของปลอมอยู่ในร้านครับ ของแท้อยู่ข้างนอกครับ
<laughs> ของปลอม ของปลอมมีนะของแท้อยู่ข้างนอก <laughs>
ครับ
แหวนก็มีนะ
อันนี้ต้องมาจองขอถ้าถามพระพรก่อนนะ จองไว้ก่อนแต่ถ้าถามพระพรก่อนพระพรถือไผ่เนี่ยค่ะ อ่า เป็น
สวยๆทุกอันเลยนะครับเนี่ย
ดูได้ตอนเช้าดูได้
เออสวยๆทุกอันเลยทุกคน
ดูได้
ว้าว
เนาะ ดูได้
อันนี้เป็นเป็นแบบปีนักษัตรเหรอครับเนี่ย
อ่า
ใช่ไหม แบบปีนักษัตรอ่ะ
มันหนัก
ไปผมข้างหน้ายังมีเยอะครับผม ตอนเช้าผม โอ้ยแม่อุ้ยก็มันใจตลาดนะครับ
ของป้อมนะ
อันนี้ก็ ขายข้าวสารข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบกุ้งอ่ะ เรามาเช้าไปทุกคน คนก็เลยไม่ค่อยเยอะครับผมนี่แหละดี <laughs> เขารู้ต่างไทย อันนี้แอปเนี่ยเนี่ย
แอปหมูแอปปลา
อันไหนแอปหมูเนี่ย
หมูหน่อย
อันนี้เหรอ อ่า เดี๋ยวอุดหนุนแม่ไว้หน่อยแอปหมูเนี่ยทุกคนอันนี้ห่ออะไรครับ
ห่อซาบาท
ห่อสาวบาท เราใช้งบประมาณไปแล้วตอนนี้เจ็ดสิบบาททุกคน <laughs> เจ็ดสิบแล้ว เรามาใช้ที่นี่อีก ยี่สิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทเพราะว่าเราไปใช้ที่ ตลาดสดอำเภอฮอดห้าสิบบาทตอนนี้เรามาใช้ที่นี่ยี่สิบบาทตอนนี้เป็นเจ็ดสิบบาทแล้วนะทุกคน จากงบประมาณสองร้อยบาทครับผม
เจ้าสห้า ห้าสี่สิบไม่บอกหน่อย
ลบยี่สิบบาททุกคนเป็นเจ็ดสิบบาทแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ แม่ทอนให้เราแปดสิบครับผม ไปครับผม ตอนนี้เราเหลืองบอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบบาทครับผม กระเทียมทุกคน กระเทียม บ้านเรามีกระเทียมแล้วตอนนี้ เราเราจะเอากระเทียมข้าวไปถามมัน อันนี้ถุงถุงเท่าไหร่อะเนี่ย
ร้อยเดียวครับกิโลครับ
อันนี้อ่ะ
สี่สิบบาทเจ้า
อันนี้อันนี้สี่สิบบาททุกคนสี่สิบบาทเราลบสี่สิบบาทนะ กระเทียมเราหมดทุกคนที่บ้านเราต้องซื้อทุกคน ได้เงินสี่สิบบาททุกคนได้แล้วผมทุกคนสี่สิบบาท กล้วยก็มีทุกคนกล้วยก็มี เก๊กฮวยทุกคนเราเจอน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวย เอาเอาน้ำเก๊กฮวยนี่สองถุง สองขวด โอ้ตกไปแล้ว ครับ
ยูทูบเบอร์นี้
ครับ
ช่องอะไรคะ
ไอ้พวันอินดี้ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ เรามาตลาดช่องไอ้ไพวัน อินดี้ครับผม
ไอ้ไพวัน อินดี้เนาะ
ครับครับผม
ไปติดตามด้วย
ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปทุกคนปกติช่องนี้นะจะมีอาหารขายเยอะมากนะทุกคนที่ผมมาดูนะแต่วันนี้ทำไมมันห่างๆไม่รู้ทุกคน ห่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูร้านนี้กันทุกคน ว่ามีอะไรให้เราทานบ้าง เมี่ยงเรากินห้องนอ
ต้มขาหมูแกงไข่กบ
อันนี้อย่างกันเนี่ย
ต้มขาหมูเจ้า
ต้มขาหมู
เจ้าอันนี้แกงไข่กบ
แกงไข่กบ
อันนี้ไก่เยี่ยน
ไอ้ฮะ
ไก่เยี่ยน
แกงไปเยี่ยนครับ
เจ้า
ไอ้อย่างมีกะทิเลยน่ะ
ถ้ากะทิน้อยนะจ้า
นะ
แล้วก็มันก็มางาน
ก็เดี๋ยวเขาจะอุดหนุนป้าเพิ่นแม่เพิ่นนะครับสักอย่างนึง อ่ะอันนี้อย่างนั้นน่ะ
น้ำพริกผักนึ่งน้ำพริกแดง
น้ำพริกผักนึ่งครับผมทุกคน เมนู ช่วงนี้ลดน้ำหนักก็ต้องกินเมนูนี้แหละ <laughs> เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้น้ำพริกหายี่สิบบาท
สามบาทเท่านั้น น้ำพริกผักนึ่งเราจ่ายไปแล้วยี่สิบบาทครับผม
นี่แกงแค่หนัง นี่ตำมะนูนนี่แกงผักหวานห้อย ต้มพะโล้ต้มจืด
อืม ครับ ครับ
แกงแกงยำไก่
อืม
ยำไก่แล้วก็ลาบลาบหมูคั่ว
ครับ
แกงเก็บหมู พัดนี่ก็
ตอนนี้มันยังเช้าๆอยู่ทุกคน แต่ว่าถ้าสายๆกว่านี้คนจะเยอะมากเลยนะ คนเยอะมากเลยถ้าสายกว่านี้นะ แบบว่าเดินชนกันอ่ะทุกคน ฮะเราเดินจะถึงหน้าตลาดแล้วตอนนี้ ผมสะดุดสะดุดตรงอย่างหนึ่งตรงหน้าตลาดนะคือข้าวแป้งครับผม เดี๋ยวเราไปอุดหนุนข้าวแป้งกันหน่อย โอ้องุ่นนู่นทุกคน องุ่นองุ่น องุ่นองุ่น เงาะก็มีทุกคน เงาะกิโลละห้าสิบบาท โอ้ แก้วมังกรก็มี อันนี้แพ็คละสามบาทสามบาทเท่านั้น ไปครับผม เรามาตอนแรกเราสะดุดเลยหน้าตลาด นู่นเลยครับผมแป้งครับผม ข้าวแป้งนี่ไข่ได้แล้วเนี่ยแม่ มัดเลย
มัดละสาวบาท
มัดละสาวบาททุกคน อันนั้นมัดละสาวบาท
เอาขึ้นมาเจ้า
เอาเอามัดเดียวครับผม
เนี่ยมันนี่หัวใหญ่
อันนี้ก็ได้โอ้เนี่ยที่ผมเลือก